นี่ไงครับเตอร์อยากกินอะไรสั่งเลยนะลูก เดี๋ยวเขาเอามามั้ง โอ้ น่ากินนะ นี่ไงเลือกได้เลย นี่ไงลูก เนี่ยอยากกินอะไรลูก เล็งไว้เลย เล็งไว้ได้เลย หนูจะกินอะไรหนูหยิบเลยนะ
เพราะว่าข้าวก็มีเขาว่างั้นนะ
อืม มีเขามีข้าวเป็นจานด้วย
อันนี้เดี๋ยวเขาไปอุ่นใช่ไหม
ใช่ใช่แม่จะกินอะไรแม่ก็หยิบมาวางนี่แล้วเดี๋ยวเขาอุ่นให้ นี่ไงแม่เผือกทอดอ่ะเผือก
ฮะ เอออยู่ไหนอ่ะ
เผือกทอดอยู่ตรงไหนหนู
เดี๋ยวนี่จะจะตัวอ่าสามสามข้างในเอาไหม
อ่า เอาแม่เอาเผือกทอดนี่
อ่า เอากี่ชุดอ่ะจานในมีสองลูก
อ่าสองค่ะ
สองชุดไปเลยนะแม่นะ
ค่ะ
จ้ะแม่แค่นี้เอาแม่เอาอะไรเพิ่ม อ่าเนี่ยจิ้มหมูจิ้มกุ้งแม่ได้เลย จิ้มหมูจิ้มผักจิ้มปู อันนี้เนี่ยหมูตัวนี้อ่ากุ้งเองใช่เลยนะร้อนๆจากดำๆนี่มีหยกกุ้งอยู่ด้านล่างอะไรเนี่ย
อ่าดำๆนั่นคืออะไรลูก อ่า แล้วก็มีพวกซาลาเปา มีไส้เนี่ยหนู ไส้หมูสับไส้ครีมนี่ไงไส้ครีมฮ่องกงลองไหมล่ะ อ่า อ่า
ใช่ใช่
น้องตาลสั่งหรือยังครับ
เตี๋ยวเนี่ยเตี๋ยวอร่อยนะ
มีอย่างนี้อีกไหม
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
กินแบบนี้ครับ
อันไหนแบบ
พัฒนาตอนนี้อ่าเนี่ยอยู่นี่ถ้ามาภูเก็ตต้องกินปลาโกเต๋
อ๋อ ถ้ามาภูเก็ตต้องกิ่นอ่ะ
ใช
เอออ่าอ่าอ่าจัดให้หน่อยจัดให้หน่อย
ลองดูไหมแม่ใส่ทุกอย่างได้ไหมหมูเครื่องในทุกอย่างไปเลย
อ่ะ อ่ะ มาเลย
แชร์กันได้อ่า
อ่า
ด้วยกันใหญ่
แนนเมนเมนูทอดๆมันก็มีนะหนู
อ๋อเขามีถ้วยน้อย
อ่ะแม่ลอง ถุงทอง
โอ้
นี่แนนมาตักไปนี่คีบไปหนู
อืม น้อง
อันนี้ไงเนี่ยแม่ปากกุเต
อืมนี่กำลังกิน
แนนนี่เอาถ้วยแบ่งไปไหนละนี่ตักหนูตักอ่ะแบ่ง
สั่งไปอีกนะเมื่อกี้นี่ก็สั่งไปอีก
เอาสั่งไปอีกเหรออ่ะ สมาชิกสมาชิก สมาชิก
วันนี้กินอีก
<laughs> เตอร์เอาอะไรครับลูก
ถ้วยน้ำ
อันนี้เขามีให้เราทำอะไรน้ำชาเหรอ
อืมน้ำชา เธอหยิบเอง
กินเลยใครสั่งมาก็กินไปเถอะ <laughs> อ่ะ น้ำจิ้มล่ะ น้ำจิ้มน้ำจิ้มบ๊วยอยู่ไหนแม่ น้ำจิ้มบ๊วยอยู่ไหนแม่
ไม่เห็น
น้ำจิ้มบ๊วยอยู่ไหนคะ อ่ะแม่นะน้ำจิ้มบ๊วย
มาทั้งหมดแปดถุงค่ะ
แปดถุง
เรามาแปดคนพอดีค่ะพี่ รวม
ทำไมไม่ชัด
รวมพลขับค่ะพี่
ร้อนเลยใช่ไหม
โอ
มาแบ้บเดือดๆเลย เป็นไงล่ะปิ่นโต เร็วทำงาน
ทำงานสิ
ทำงาน <laughs> ปิ่นโตทำงาน ปากกุเต๋ลูก อ่า จะดึงจะดึงอ้าว นี่คอปเตอร์สั่งใช่ไหม
อืม
เนี่ยพวกนี้คอปเตอร์สั่งใช่ไหมลูก
อืมอันนี้แม่สั่ง
นี่คอปเตอร์สั่งใช่ไหมลูก
อันนี้ไม่ได้สั่ง
ขอมั้ง
ไหน
ขนมจีบ
อันนี้แม่สั่ง
อืม
มีต้องสี่ลูกมีต้องสี่ลูกอ่า แต่ว่าเนี่ย
วางเลยครับ
ได้เลยได้เลย เป็นเรือทอดจักรพรรดิจ้า อร่อยอร่อย โอเค
อ่ะ
พี่ก็เยอะนะ พี่ก็เยอะนะ
ตอนหยิบเราไม่คิด
เอาไว้เหมือนเดิมจะได้ร้อนแนน
อืม
อุ้ยอันนี้น่ากิน
เนาะ
เนี่ยของโปรดพี่
เออ
อืม
เหมือนกันเลย
ของโปรดพี่
อ๋อ
ขอโทษทีลูกเอาไว้อย่างนี้ใช่ไหมโอเค
คะแนนเอาไว้ที่เดิม
เนี่ย
นี่ยังไม่ได้
ปิ่นโต
ปิ่นโตอยู่นี่ปิ่นโตอยู่นี่
นี่อันนี้เคลียร์แล้วเอาเลยนะไว้ใต้โต๊ะอะไรนะ
แนนยกให้พี่หน่อยดิ
อันนี้ของปิ่นโตมาแล้ว
ยกแล้วหนูซ้อนไว้เหมือนเดิมจะได้ร้อน
ปิ่นโตมา present แม่หน่อยมีอะไรบ้าง
อ่ะไป
ยกยกดิลูก
เอารูปจากพี่อังนะรูปอาหารนะ
เอออะไรก็คือเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวกุ้ง
เดี๋ยว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไป
one two three go อ่ะ
อันนี้กระเพาะปลาผัดแห้ง
อ่ะของปิ่นมีอะไรบ้างคะ
อืม
อ่ะยก
ชีสเยิ้มๆ
อ่ะยกมาตรงนี้อ่ะยกแล้วก็ present present ค่ะมีอะไรบ้าง
อันนี้เป็นบอกว่าน้ำจิ้มอ่าน้ำจิ้มติ่มซำอันนี้อร่อย น้ำจิ้มติ่มซำ
อันนี้ของพี่พึ่งค่ะ
ที่เพิ่มใช่ไหม
นี่ของพี่พึ่งค่ะ
ที่เพิ่มเออพี่เพิ่มที่เพิ่มครับ
อันนี้ของครูจอยนะคะ
มีความสุขไหม มีความสุขไหม
คือความความได้กินอ่ะ
<laughs> มีความสุขตอนได้กิน
อืม อันนี้ของใครเนี่ยไม่ได้เลือกมาแล้วเนี่ย
อะไรเอ่ย
ของแนน
เออใช่ไหม
ใช่
อืม
แบบใสๆไหนไหน เราดูแบบไหนดูดิ
ยกมาสิ
โอ้โห แนนดูอีกอย่างหนึงคืออะไร
ไออันนี้น่ากินจอย
อืม
ที่จะยึดของจอยหนึ่งถาดละ อันนี้อะไร
อันนี้ของหนูได้ไหม
ชีส
ถูกต้องค่ะ
ซ้อนไว้มันจะได้ร้อนๆอีหนู อ่ะกิน
กินค่ะ
อันนี้ยึด
หยุดการถ่าย
ยึดแล้วนะ <laughs> ถ่ายเจอแล้วยึดด้วย
อะไรอ่ะ พี่
<laughs> ยกหนีละ
พี่อะไรมาแย่งของน้อง
เอาอะไรลูกคอปเตอร์
ไออันล่างนี่ไม่รู้นะ
อันล่างไม่ใช่
อันล่างใครสั่ง
ของเก่าของเก่า
ฮะ
อันล่างของเก่า
อ๋อถาดเปล่า
อันนี้ของเก่า
คอปเตอร์กินผักด้วยมันจะไม่เลี่ยนนะลูกแสดงว่าอันนี้อร่อยเนี่ยคอปเตอร์สั่งซ้ำเนี่ย
อืม อะไรก็ไม่รู้
ไม่อยากกินเพิ่มแต่มันไม่มีอะไรจะกินเอามา
ฮะ
อะไรเถอะ
เหรอ
อยากกินเพิ่ม ร้อน
นี่หนมกุ้ยช่ายหรือเปล่า
เกี๊ยว
ครูแนนครูแนนอะไรเด็ดที่สุดร้านนี้ว่ามา
เด็ดที่สุด ให้ลูกชิ้น กับ
ลูกชิ้น
ตีนไก่
ลูกชิ้นกับตีนไก่เนาะ ครูจอยอะไรเด็ดว่ามา
เจ็ดสุดเหรอคะ อะไรนะลูกทุกอย่างอะ
ทุกอย่าง
ขอบอกทุกอย่าง
เขาบอก
จากที่แบบอ่าติ่มซำที่เคยไปกินร้านร้านหนึ่งนะคะ เปลี่ยนใจค่ะ อร่อยมาก
<laughs> ปิ่นโตเงียบเลยเราอ่ะเสือซุ่มนะเราอ่ะ เสือซุ่มนะเราอ่ะ